สวัสดีครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านครับนักเทรดเดอร์ที่ต้องการใช้ EA นะครับ Expert Advisor นะครับเพื่อสร้างรายได้เสริมนะครับในการ เทรดในตลาด forex นะครับเพื่อนๆครับ สามารถดาวน์โหลดและทดสอบใช้งานได้ฟรีตลอดชีพนะครับ เพื่อนๆครับ EA ก็เป็นเพียงเครื่องมือนะครับเพื่อนๆครับ เป็นเพียงเครื่องมือที่ ช่วยให้เรา มีเวลานะครับ สามารถทำกำไรได้จริงหรือไม่นะครับเพื่อนๆครับ ในการเทรดตลาด forex นะครับหากเรามีกลยุทธ์นะครับแล้วก็ มีการวางแผนนะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ EA ที่ ถูกใจนะครับและตรงกับกลยุทธ์ของเรานะครับ EA ก็สามารถช่วยให้เรานะครับทำกำไรได้จริงนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับ EA นะครับเวอร์ชัน Quantum ตัวนี้นะครับ 2022 นะครับ ก็เรียนเพื่อนๆว่าก็มาพร้อมระบบ Auto Hedge นะครับ ระบบ Trailing Auto Profit นะครับ ก็มีทั้งระบบเทรดมือนะครับระบบ อัตโนมัติกึ่งอัตโนมัตินะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆครับที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆครับก็คือ มีระบบป้องกันพอร์ตทุกตัวครับเพื่อนๆครับ Money Management นะครับ ก็คือคำว่าล้างพอร์ตหากเรามีระบบจัดการที่ดีตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ สามารถช่วยเราได้นะครับเพื่อนๆครับ มาดูว่า EA นะครับของ เวอร์ชัน Quantum นี่มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้ มือใหม่นะครับและมืออาชีพได้ใช้งานได้สะดวกนะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ผู้พัฒนาจึงได้แบ่งกลุ่มนะครับออกเป็น สำหรับเทรดกู้เงินสำหรับเทรดบิตคอยน์นะครับ สำหรับเทรดน้ำมันนะครับสำหรับเทรดทองคำนะครับ ตามชื่อนะครับ for silver BTC USD ก็ Bitcoin นะครับ US Oil ก็น้ำมันนะครับ XAU USD ก็ทองคำนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆตามนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ห้อง Google Drive นะครับอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ลิงก์นะครับที่ใช้สมัคร โบรก Exness นะครับ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ฝากนิดนึงนะครับลิงก์ที่สมัครนะครับจะต้องเป็นลิงก์นี้เท่านั้นนะครับของ โบรก Exness นะครับซึ่งตัวผมเองเป็น partner อยู่นะครับ ก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับก็มาดู รายชื่อ EA นะครับ ผู้พัฒนาก็ อยู่ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปจะเป็นไฟล์ zip นะครับ เมื่อแตกไฟล์ออกมาก็จะเป็น มีลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่า ได้ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแล้วนะครับ แต่ละตัวนะครับ ผู้พัฒนาก็พยายามตั้งค่าไว้ให้แล้วนะครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่นะครับ เพียงเพื่อนๆว่าจะเลือกใช้ EA ตัวไหนเท่านั้นเองนะครับ ที่ใช้ในการเทรดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปศึกษาดูนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ผู้พัฒนาแนะนำให้ใช้ EA Grid Hybrid นะครับเพื่อนๆครับ Grid Hybrid แล้วก็ใช้ EA ที่ใช้ในการเทรดมือก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ backtest ทดสอบก่อนใช้งานจริงทุกครั้งนะครับ ครับ หลักการเบื้องต้นนะครับของ EA โดยภาพรวมนะครับ ผู้พัฒนาแนะนำว่าให้ยึดหลัก MM นะครับ การพิจารณาที่จะเลือกใช้ EA นะครับ ให้ดูว่า มีหลัก Money Management ไหมนะครับ ก็คือมีการหยุดทำงานไหม สามารถสั่ง EA หยุดทำงานได้ไหมนะครับ เมื่อถึงเป้าหมายหรือเวลานะครับ มีระบบเลื่อนกำไรเป็น 18 ระดับนะครับ EA เวอร์ชันนี้นะครับ มีระบบเลื่อน TPSL นะครับ หรือเรียกว่า Trailing นั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ มาดูระบบแรกนะครับ เพื่อนๆครับ ตัวที่1นะครับ Stop EA Equity Target นะครับ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเป็นพันเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ 1,200 เหรียญนะครับ ถ้า Equity ถึง 1,200 เหรียญ EA จะหยุดทำงานนะครับ จะไม่เทรดต่อประมาณนี้นะครับ Stop EA Safety Equity นะครับ หมายความว่าเกิดการสูญเสียเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่า 1,000 เหรียญ เราตั้งไว้ 500 หมายความว่าถ้ามีการสูญเสียนะครับ คือติดลบ 500 เหรียญอย่างเงี้ย EA ก็จะหยุดทำงานประมาณนี้นะครับ Stop EA Today Target นะครับ อันนี้ตั้งไว้ 2,000 นะครับ หมายความว่าถ้าได้กำไรถึง 2,000 เหรียญ อันนี้เป็นแนวคิดเชิงบวกนะครับ EA ก็จะหยุดทำงาน หมายความว่าไม่มีเสียนะครับ ตรงนี้ หรือเพื่อนๆตั้งไว้สัก 20,000 ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรายวันนะครับเพื่อนๆครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ เพื่อนๆครับ ทั้ง 3 ตัวเพื่อนๆจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ คราวนี้ ค่าตัวแปรนะครับ EA ส่วนใหญ่นะครับ ที่ผู้พัฒนาตั้งไว้ ก็จะแนะนำเบื้องต้นดังนี้นะครับ 1 ค่า Sensitive นะครับ ค่า Sensitive ตัวบนแรกนี้นะครับ ตัวนี้คือระยะห่าง ของออเดอร์นะครับ ระยะห่างของออเดอร์ คือระยะห่างโดยปกติแล้วนะครับ EA แต่ละตัวก็จะตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ ค่า sensitive ก็จะเปรียบเสมือนเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ว่าจะให้ออเดอร์ ที่ห่างเพียงใดนะครับ หากเพื่อนๆต้องการให้ห่างกว่านี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ตั้งเป็นทศนิยมได้นะครับ เช่น 1.1 1.2 1.3 นี้ก็ได้นะครับ เป็นจุดทศนิยมก็ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือถ้าตัวเลขยิ่งมากนะครับ ระยะห่างของออเดอร์ก็จะมากนะครับ ก็จะทำให้ ความเสี่ยงหรือว่าเทรดได้ถูก เรียกว่าลด free margin นั่นเองนะครับ หากเราเทรดเยอะ free margin เราก็จะลดลงใช่ไหมครับ ก็คือถ้าระยะ ห่างของออเดอร์เพิ่มขึ้น เราก็ประหยัด ออเดอร์นะครับ ก็จะช่วยให้ margin มีมากนะครับ margin มีมากนะครับ ต่อไปนะครับฟังก์ชัน hedge นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเสริมจากการออกออเดอร์ปกตินะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ฟังก์ชัน hedge ตัวนี้จะใช้ ในโปรแกรม MT4 เป็นหลักนะครับ ซึ่ง MT5 จะไม่รองรับนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของโปรแกรม MT4 นะครับ เพื่อนๆที่ใช้ MT5 จะใช้ระบบนี้ไม่ได้นะครับ ระบบ Hedging ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะอยากใช้ EA ของ เวอร์ชันควอนตัมนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้โปรแกรม MT4 เท่านั้นนะครับ คราวนี้ ในการ ออก pending นะครับ จะออกเมื่อไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ start order pending เป็น 1 หมายความว่า EA จะเริ่มเห็นเมื่อมี order 1 order เลยนะครับ นี่นะครับเป็นข้อสังเกตนะครับ multi มีการคูณไหมนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูว่า จะให้คูณไหมนะครับในการ hedge นะครับบางคนก็ ออก order pending เป็น 2 เท่านะครับ ก็คือ หาก EA ออกฝั่งตรงข้ามนะครับ EA ก็จะปิดกำไร ได้เลยนะครับ นอกจากว่าคูณ 1 แล้วจะบวกไหมนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะบวกเพิ่ม 0.01 นะครับ ก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละ 0.01 อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ต่อไปฟังก์ชัน modify นะครับ เพื่อนๆครับ ฟังก์ชัน modify ก็คือ เป็นการเลื่อน order pending นะครับ เป็น step ขึ้นไปนะครับ หมายความว่าวิ่งตามราคา ไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ ก็คือแทนที่จะออก pending แล้วอยู่นิ่งนะครับ EA ก็จะมีการเลื่อน pending เพื่อหาราคาที่ดีที่สุดนะครับ หน่วยก็เป็น point ครับ หน่วยก็เป็น point สำหรับเบรกตัวนี้หมายความว่า ยังไม่ให้เลื่อนเร็วเกินไปนะครับ ยิ่งตั้งค่ามากนะครับ ก็จะ เป็นการ ไม่ให้เลื่อนมากนะครับก็คือ ถ้าตั้งเป็น1นี่เลื่อนเลยนะครับตั้งเป็น2เป็น3นี่ก็จะยังไม่เลื่อนนะครับ ยิ่งมากยิ่งเป็นการเบรกมากประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ต่อไปนะครับระบบ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน EA เกือบทุกตัวนะครับบางตัวผมไม่ได้ใส่ให้ไว้นะครับ ก็คือสั่งให้ EA ทำงานวันไหนนะครับเวลาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆหากต้องการหยุดเทรดวันไหนเพื่อนๆก็เลือกเป็น false นะครับ ถ้าเทรดวันไหนก็เลือกเป็น true นะครับ ส่วนเวลานี่ก็ใช้ สตาร์ทที่ 0.001 นะครับใช้เวลาไทยนะครับใช้เวลา บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของ บนเซิร์ฟเวอร์ local time นะครับ local time ก็คือเวลาในไทยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสรุปง่ายๆครับ เวลาในไทยนั่นเองนะครับไม่ใช่เวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อนๆครับ เวลาตามคอมพิวเตอร์ของเราประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับเวลาตาม คอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับระบบ trailing นะครับระบบ trailing ของ EA ตัวนี้นะครับ ก็จะ ใช้ระบบวิ่งระบบพิเศษนะครับก็คือเลื่อน3 step นะครับ ก็คือ3เลเวลนะครับมีเลเวล1 2 3นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้มีการเลื่อนนะครับเป็นระบบดียิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ ทำกำไร เลื่อนกำไรได้ ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ ข้อดีของ Three Step Trailing นะครับ เพื่อนๆลองไปปรับดูนะครับ Lock Trailing หมายความว่าจะให้เริ่ม ให้ล็อกที่กี่ออเดอร์นะครับ ส่วนมาก EA ส่วนใหญ่ของผมจะใช้ล็อกไว้ที่1นะครับถ้าเกิน1ไปแล้วยังไม่ต้องเลื่อนนะครับเพราะว่าเรามีระบบ Hedging นะครับ Profit หมายความว่าถ้าได้กำไรเท่าไหร่แล้วเริ่มทำงานนะครับ Profit Start Trailing นี่ได้กำไรเท่าไหร่5เหรียญอย่างนี้5เหรียญอย่างนี้นะครับแสดงว่าเริ่มทำงานแล้วนะครับ ไอ้ล็อกตัวนี้ล็อก trailing ตัวนี้เพื่อนๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพื่อนๆจะให้ trailing ทุกตัวหรือบางตัวก็ได้นะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆเทรดไม้เดียวนะครับผมก็อยากให้ใช้1ไว้ก่อนนะครับให้ใช้1ไว้ก่อน อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำมาขึ้นพิเศษนะครับเพื่อนๆครับที่ทำมาขึ้นพิเศษก็คือระบบ ปิดกำไรนะครับ เพื่อนๆครับระบบปิดกำไรของเวอร์ชันควอนตัมนะครับ จะปิดกำไรเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อนๆครับหมายความว่า EA จะทำงานลักษณะ กำไรเดินหน้านะครับหากต่ำกว่าที่ตั้งไว้ที่เป็น step ทั้ง 18 step ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นขึ้นเกิน 10 ไปแล้วนะครับหากลงมาเหลือ 9 ก็จะปิดกำไรทันทีนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับหากมีการถอยหลังลง นะครับ เลื่อนลงนะครับมีการเลื่อนลง EA ก็จะปิดกำไรหมายความว่านะครับก็จะปิดกำไร ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งก็จะทำงานร่วมกับระบบ trailing นะครับก็คือมี2ระบบ ควบคุมกันไปในตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับไอ้ตัวนี้คือข้อดีของ ระบบ Break Profit นะครับซึ่งแตกต่างจาก EA ตัวอื่นๆนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ผู้พัฒนา ได้ทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะสาธิตเมนูแรกนะครับสมมติเพื่อนๆนะครับ สมมติว่าทุน1,000 เหรียญนะครับ ผมตั้งไว้ 1,500 เหรียญนะครับเอาสั้นๆนะครับเพื่อนๆครับ ระบบที่ว่า EA หยุดทำงานนะครับเพื่อนๆครับ ผมเทสไปเลยนะครับทุน 1,000 เหรียญนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ EA จะหยุดทำงานแล้ว นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าได้กำไรอยู่ เพื่อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นจอนะครับเพื่อนๆครับ ก็ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดภาพนะครับเพื่อนๆครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ครับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้ ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับเอาใหม่นะครับเพื่อนๆครับ เอามาดูนะครับ 1,000 เหรียญนะครับผมตั้งไว้ที่ 1,500 นะครับเมนูแรกนะครับเพื่อนๆครับเมนูที่จะหยุด EA นะครับเมนูนี้นะครับตั้งไว้ 1,500 นะครับเพื่อนๆครับ ลองดูนะครับว่า EA จะหยุดทำงานหรือไม่นะครับ อันนี้ผมเริ่มต้น test เลยนะครับ ใช้ระบบ Backtest test ดูนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ระบบก็จะปิดกำไรอยู่ที่ 1,800 นะครับหมายความว่ามันก็จะมีส่วนที่เกินออกมานะครับแต่จะไม่ต่ำกว่า 105 นะครับ EA ก็จะหยุดทำงานนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับ สำหรับ EA ตัวนี้นะครับ ก็จะ ลิงก์จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆครับจะอยู่ในเว็บไซต์ด้วยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ ฝากนะครับ ติดตามผลงานใน YouTube นะครับหรือดูคลิปในเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆครับ อาจจะแสดงไม่ละเอียดนะครับไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ